สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะครับ มาตอบคำถามพี่ชายท่านนี้นะครับ สอนวิธีเลี้ยงหน่อยนะครับ เรื่องวิธีเลี้ยงนะครับ ส่วนตัวผมว่ามันบอกกันไม่ได้นะครับ แต่ว่าเราไปฟังคนนั้นคนนี้มา ฟังยิ่งดีนะครับ ไปฟังคอร์สคนนั้นคอร์สคนนี้นะครับ แต่ไก่จะไปถึงคอร์สนะครับ อย่างไก่ใหม่ๆมาผมไม่ค่อยเข้าคอร์สอะไรนะครับ อย่างไก่ใหม่ๆมาเราก็ต้องค่อยๆทำเขา ไม่ใช่ว่าเราเปิดหน้ากันเป็นยกอะไรแบบนี้ ซึ่งเสียไก่นะครับ บางตัวโดนแล้วก็ป่วยไปเลยนะครับ เช็คกับนวมได้ยิ่งดีนะครับ ถือของเพื่อนขึ้นฝูงมา ของเราขึ้นฝูงมานะครับ เออเราอยากจะเช็คกันกับเพื่อนเว้ยมันเท่ากันเว้ย และเราก็ต้อง save เขานิดนึงนะครับ ใหม่กับใหม่เราก็ต้อง save เขานิดนึง ไม่ต้องไปเอาแบบแตกอะไรเลยนะครับ ต้องดูว่าเอ้ยไอตัวนี้หมดแล้วนะครับ ของของเขาหมดแล้วเราก็ต้องพอนะครับ ไอตัวนี้ของเราหมดแล้วเราก็ต้องพอ ไม่ใช่ว่าปล่อยให้ใหม่ใหม่กับใหม่เนี่ยมันยำกันนะครับ จนอีกฝ่ายแบบสูญเสียไปเลยนะครับ มันก็ไม่ใช่นะครับ ก็ส่วนตัวผมเองนะครับ ผมไม่ค่อยมีสูตร ไม่ค่อยมีคอร์สอะไรนะครับ ก็ถามว่ามีคอร์สไหมมันก็มีลางๆ แต่ว่าเราก็ต้องปรับเปลี่ยน อย่างสมมติว่าผมจะไปติดมัดจำแล้วไก่มันแข็งแรงอะไรแล้วนะเราก็มีคอร์สขึ้นมา เอ้ยเราจะไปวันนี้นะ เราจะออกวันนี้นะ แล้วที่เหลือเราจะพักกี่วันอะไรต่างๆนะครับ เราก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับ อย่างไก่จะออกนะครับ ไม่ต้องไปตั้งเวลาอะไรแบบ ไม่ต้องให้มันแดดหอบอะไรมากๆนะครับ ถามว่าทำไมมันบอกกันไม่ได้ มันมันไม่มีความลับอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าบอกไปนะครับ แล้วน้องๆที่เขาแบบปรับเปลี่ยนไม่เป็นนะครับ หรือหรือน้องๆเขาอาจจะไม่เข้าใจนะครับ อย่างสมมติผมบอกสูตรไล่แข็งสามอันแล้ว อ่านวมวันเว้นวันหรือ พักสองวันแล้วก็นวมพักสองวันแล้วก็นวม แต่ว่าน้องๆมือใหม่มาเจอคลิปนี้ฟังไม่ฟังไม่เข้าใจ แต่ว่าฟังเข้าใจตรงที่เข้าคอร์สแล้วอ่ะ แล้วเขาก็ไปเอาไก่ใหม่ทำแบบนี้มันก็เสียไก่ บางคนเลี้ยงตามเขาทุกอย่างนะอ่าสมมติความแข็งแรงมีแล้วก็ไปถามคอร์สคนนั้นคนนี้นะมานะครับ เขาให้คอร์สมาแล้ว เราทำเหมือนเขาทำไมบินไม่ดีอะไรต่างๆนะครับ เขาพักไก่ตรงที่เขาพักไก่น่ะ เขาอาจจะไม่ร้อนนะแต่ของเราเนี่ยโหไม่ว่าจะนวมหรือวันพักอะไรต่างๆ มันหอบทุกวันหอบทุกวัน แบบนี้มันก็คงจะไม่มีแรงหลากหลายองค์ประกอบมากมายนะครับอยากจะแนะนำว่าให้เข้าใจก่อนนะครับ ให้เข้าใจดูสภาพไก่เป็นนะครับหนึ่งเลยดูสภาพไก่เป็นนะครับอ่าสภาพอากาศนะครับสำคัญนะครับ บางคนไม่ดูสภาพอากาศนะครับ เขาบอกว่าให้กาดแดดชั่วโมงนึงให้หอบไปเลยนะครับ เรามาทำนะครับกาดแดดชั่วโมงนึงอ่าวันแรกก็พอได้วันสองก็พอได้ วันสามก็พอได้ แต่วันที่สี่มันอากาศมันร้อนแบบชนิดที่ว่าร้อนมาก สมมติว่าไก่มันถึงสามสิบนาทีแล้วมันหอบนะครับ เราก็คงไม่ต้องไปถึงชั่วโมงหนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็ต้องปรับเปลี่ยนลดลงมาอะไรต่างๆ ดูสภาพอากาศดูสภาพไก่ความแข็งแรงนะครับ จะไปเข้าคอร์สจะไปทำแบบนี้แบบนี้เหมือนซุ้มนั่นซุ้มนี้ จะไปไล่แข็งสามยกแล้วมันก็ต้องมีชั่วโมงการบินชั่วโมงอะชั่วโมงบินนะครับอะไรต่างๆนะครับ เราต้องเข้าใจจุดนี้นะครับ ก็ผมอยากจะแนะนำว่าให้ฟังฟังเลยนะครับ ทุกคนฟังคนเก่งนะครับ คนมืออาชีพซุ้มใหญ่ๆมือเลี้ยงหลักหกหลักเจ็ดฟังไปเลยนะครับ ฟังมากก็ได้ความรู้มากนะครับทางนี้ทางนั้นไก่ใหม่เขาแข็งแรงไก่ใหม่เราไม่แข็งแรงเราเอามาทำมันก็อาจจะไม่เหมือนเขานะครับ ไก่เขาแบบจะออกแล้วโอ้โหสภาพเขามีชั่วโมงการบินแล้ว เราแบบ เพิ่งได้แค่นี้นะเราจะไปทำเหมือนเขาเลยมันก็ต้องไม่ได้นะครับเราก็ต้องเข้าใจว่าเอ้ยเขาบอกสูตรนัววันเว้นวันอะไรแบบนี้นะมันต้องมีอายุมันต้องมีความแข็งแรงแล้วมันต้องมีกล้ามเนื้อแล้วอะไรแบบนี้เราต้องเข้าใจส่วนต่างๆนะครับองค์ประกอบมากมายนะสภาพอากาศนะครับสภาพไก่ในวันนั้นๆนะครับแล้วก็ความแข็งแรงของแต่ละตัวไก่มันก็ไม่เหมือนกันนะครับอะไรแบบนี้นะครับอย่างสมมติว่าเราไปซ้อมมวยวันแรกครูมวยเขาก็คงไม่ให้เรามาใส่กับเพื่อนยับเลยนะครับแล้วเขาก็อาจจะให้เราวิ่งนะเช็คกับครูเช็คเป้าอะไรแบบนี้ดูการออกหมัดเราก็ต้องค่อยๆไปไม่ใช่ว่า โหใหม่กับใหม่ใส่อันยับหมดนับกล้ามเนื้อฉีกไปเรื่อยนะครับซึ่งบางตัวไก่ใหม่อาจจะป่วยนะครับสรุปได้ว่าสูตรของผมก็ไม่มีนะครับแต่ว่าจะออกแล้วก็ต้องมีลางๆว่าอีกสองอาทิตย์เราจะออกเราจะทำอะไรบ้างทำอะไรบ้างนะครับให้ปรับเปลี่ยนนะครับเรื่องการฟังคนอื่นฟังมาเลยครับฟังมากได้ความรู้มากนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นฟังแล้วเราก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับเข้าใจว่าเขาบอกอันนี้มาไก่แบบนี้นะมันทำได้ไก่ใหม่มันทำไม่ได้นะอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเรื่องการพักการกินนะครับอ้วนมากก็ไม่บินนะผอมมากก็ไม่มีแรงนะเราเลี้ยงเหมือนเขาคอสเหมือนเขาความแข็งแรงเหมือนเขานะทำไมเราไม่บินนะ ของเขาพื้นที่เขาอาจจะไม่ร้อนของเราเนี่ยกลางวันนอนกลางวันเนี่ยหอบหอบแอ๊กแอ๊ก ของเราเนี่ยนอนกลางวันหอบโหหอบทั้งวันเลยแบบนี้มันก็คงจะไม่มีแรงนะอะไรแบบนี้ครับให้ปรับเปลี่ยนตามสภาพไก่ประมาณนี้นะส่วนตัวผมก็จะปรับเปลี่ยนนะตามสภาพไก่ในวันนั้นๆนะจะเข้าคอร์สแล้วมันก็ต้องมีความแข็งแรงอะไรอย่างที่บอกไปนะก็คลิปนี้นะถ้าเป็นประโยชน์ยังไงก็ฝากกดหัวใจให้ผมไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ